ทาง
หลงป่า หลงป่าเสร็จกูก็เลยมาเป็นพรานทำมาหากินอยู่ในป่าเลี้ยงมาจนโตยี่สิบปี
อ๋อ ตำนานทางแล้วนะเถอะ
ถูกต้อง
หลงไม่รู้หลงไม่
มันมีแอ่งน้ำตรงโน้น
เหมือนกรุงเทพอะเนาะถ้าเกิดไม่หลงก็ไม่ไปไม่ถูกเนาะ
ถูกถูกถูกแต่แล้วอยู่กรุงเทพบ่อย
ผมอยู่กรุงเทพอะ
เหรอตรงไหน
เนี่ยตรงนั้นน่ะพระประแดง
ไหนวะ
ม้าทองผ่านมาพอดีครับ
ไปดู ไอ้ป้าโป๊ะมั้ง
เขาเห็นไหมครับ สองพ่อลูกก็เห็น เฮ้ย เฮ้ย ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไอ้ตัวความจอมชอบ
เป็นไงไอ้ตุ้ย เป็นยังไง
เฮ้ย
พ่อหนูไม่เอา
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
หนูอยากได้หมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พ่อหนูอยากได้หมา พ่อหนูอยากได้หมา
ขอบคุณจากเจรัตของวัน
พ่อ พ่อ พ่อหนูอยากเอามา
อันนี้ลูก มึงทำบ่วงรอเลยเดี๋ยวพ่อไปวิ่งต้อนมาเอง
อ่าได้ได้
สั่งให้ตัวลูกชายทำบ่วงดักไว้ ตับพ่อไปซ่อนมาเสียงตับพ่อตะโกนมาแต่ไกลเลยครับ
โจรเว้ย
เฮ้ย
ไปเว้ยโจรไปเว้ย
อะไรนะ
ไปเว้ยโจรไปเว้ย
จะไปไหนวะ
เลยเก็บบ่วงซะเลยครับเป็นเวลาเดียวว่าที่ม้าผ่านมาครับ
เออ ไปเว้ยโจร
มา หันไปเห็นไอ้จวน เฮ้ย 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 ดุกดิกดุกดิกดุกดิก แต่พ่อวิ่งตามมามาไปนู่นแล้วครับ
หมาไปแล้ว เอ๊ะผ่านหน้าไปเมื่อกี้ใส่สูทกี้ด้วย
เหงื่อตกเลยครับ
แล้วมึงเก็บบ่วงทำไม
ก็แกไปไหนอะ
ไปไหนที่ไหนอะหายมามาแล้ว
เอ้าแกมาไปโว้ยไปโว้ยข้านึกว่าแกย้ายที่เลย
ไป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 มึงไปวิ่งต้อนมาบ้างไป
ไม่ได้
มึงลอยบ้างไป
ไป
กูเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อย แกไปต้อนเลยแกทำหน้าที่ผิดพลาด
ก็มึงก็ไปบ้างดิ
อะไรอ่ะ แกไป แกแก่แล้ววิ่งออกกำลังมั่ง ไม่มีกำลังตอนแก่หรือเปล่า
ก็กูแก่แล้วมึง
แกไปเลย
เนี่ยครับด้วยความรักลูก เนี่ยครับไปซ่อนมาอีกเที่ยวครับเสียงตะโกนออกมาอีกแล้วครับ
โว้ย
ไป
ไปเว้ยโจรไปเว้ย
ไปเว้ยแล้วเดี๋ยวกูเก็บแม่งอีกแหละ สื่อสารไม่รู้
ซ่อนม้าทองมาทางด้านนี้ครับจะติดกับดักไอ้จวนหรือไม่ครับ นี่ครับ ด้วยความฉลาดครับข้ามไปเลยครับไอ้จวนสงสัยเอาพ่อวิ่งไล่มาไอ้จวนไอ้จวนตัวมาติด โอ้
ได้มาแล้ว
โอ้โห
มึงมาดักกูทำไมเนี่ย
ไม่มีม้าเลย
ไม่มีอะไรกูคนไม่ได้ติดอ่ะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มี แล้วเป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไงฮะ
ไอ้มึงไปบ้างกูเหนื่อยแล้ว
มันสนุกเนี่ยติดบ่วงเนี่ยมันสนุกไงฮะ
ให้ตัวลูกชายไปบ้าง
มึงไปบ้างไปจน
ไม่เอา
กูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอา
แก่แล้วมึงไปบ้าง
ไม่เอาแกไปดิแกไป แกตามใจข้ามั่งดิ
เออ
มึงเป็นลูกกูกูเลี้ยงมึงมากูตามใจมึง
ตามใจหน่อยตามใจหน่อย
มึงรู้ได้ไงกูไม่เคยตามใจมึง
แกไม่เคยตามใจแกตามใจแต่ผู้หญิง
เลยต้องไปเลยครับครับ เสียงตะโกนมาอีกแล้วครับ
โจเว้ย ไปเว้ยโจรมาเว้ยมาไปแล้ว
อ่ารู้แล้วจ้า
นั่นราชบุตรฝันชัยอยู่ในร่างของมาทอง วิ่งวกไปเวียนมาครับสมุนผมที่ล็อกและแล้วก็มาติดกับดักจนได้ครับเมื่อม้ามันติดกับดักมันก็ต้องดึงครับ โอ้ยตัวโดนม้าดึงไปยังไงเลยครับเนี่ยโอ้โห แต่พ่อวิ่งตามดูนะครับโอ้ เห็นท่าไม่ดีครับต้องจับมาแล้ว นั้นไอ้ตัวแย่เอารางวัล ตัวรางวัลก่อน นี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ นี่ครับ นี่ครับ นี่เมื่อม้ามันถูก จับมันก็ต้องดิ้น
ไอ้จวนมาตัวเลย
สั่งให้ตัวลูกชายมัดตัวครับ
มาตัวเลยมาตัวเลย
ด้วยความซื่อครับนี่ ไอ้จวนครับมัดตะจอมผู้เป็นพ่อติดกับม้า ม้ามันอึดอัดมันก็ต้องดิ้นนี่
เหนื่อย
เอาเลยครับเฮ้ย
ไอ้ พอขี่ม้าไปแล้วเว้ย
โอ้โหไอ้จวนชอบใจ
จากนี้พบกับนาตาลีลาการเต้นรำมาจากดาวตลกน้องมา น้องมาลอยหน้าหน่อยลอยหน้าหน่อยลอยหน้า
โอ้โห
ลอยหน้าหน่อยลอยหน้า
โอ้โห ไม่ไหวครับเป็นตายครับเออ เออ
มึงมัดอะไรของมึงไว้จวน
เออ เออ
เอาแกไปมาตัว
เออครับ
ทำไม มาตัวนี้มันขย่มกูตายแน่คราวนี้มัดขามัน มึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
มาขามั่ง
ขาไหน
เอามึงไม่รู้จะขาไงเนี่ยขาเนี่ยไอ้ควาย
ขานี่ใช่ไหมล่ะทำไมต้องดูกันด้วยอ่ะ
ด้วยความซื่อของไอ้จวน มันจึงมัดขาพ่อมันครับ แล้วไม่มัดธรรมดาเขาเรียกมัดเงื่อนเสียชีวิต
เป็นไรมา เลื่อนตาย เสร็จยัง
เดี๋ยวนะ
ไป
มานึกว่าปลอดภัยไปได้แล้วพอนี่ฉลาด อะไร โอ้ เออ ไอ้จวนชอบใจครับเห็นหมาดึงพ่อล้มลุกคลุกคลานไอ้หมาจะล้มเองเปล่าเนี่ย ไอ้จวนไม่จับม้าพ่อมันตายแน่ครับไอ้จวนจับม้า ม้าหยุดหรือไม่ครับเน่ ครับพอม้าหยุดแล้วแต่พ่อยังไม่หยุดไอ้จวนจึงสะกิดพ่อ นี่ อารางวัลรางวัลซ้ายมือหน้าเวที รางวัลใครครับ
แบงค์นะ
เออ ขอลานดิสนะครับเออ เออ ขอบคุณครับ เหรอ ลายเสียงไว้แป่งๆนะเหรอ
มา
เรื่องสองเหรอ
จับกันไว้ก่อนแน่มันมาดึงกูเนี่ย
เหรอเหรอโอเค
บอก หมาเหนื่อยไหม
มึงไม่ถามกูบ้างว่ากูเหนื่อยไหม
แกเป็นคน
ไอ้จวน ดึงกลับไปบ้านเลยไปฆ่าบ้านดีกว่าฆ่าที่นี่ไม่ไหวเนี่ย
ฮะ
ตาจอมสั่งให้โจรดึงม้าไปฆ่าที่บ้านครับฆ่าที่นี่ต้องแบกหนังแบกเนื้อ ไอ้จวนพยายามดึงม้าก็ไม่ขยื่นไม่ยอมเดิน ไอ้จวนออกแรงมากๆแล้วมันจะมีอาการ
เป็นไรจวน
ทีแหละ
ไม่ใส่เพื่อนมาไง
ไม่ได้ใส่
หาอะไรล่อมันดิ
ไม่ไปอ่ะ
หาอะไรล่อมัน
อยู่ด้วยกันมาสิบสองปีกว่าครับ แต่รู้ครับ ที่ไหนของถูกของแพง
ไม่เล่นด้วยเลย อะไรหลอกล่อมันเนี่ย
เออหาอะไรล่อมัน
เฮ้ย อ่ะ
ดูให้ดีๆครับพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้น เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กลับไปเล่นบ้านเลยมึงอะ
มันไม่ไปอ่ะ
หาอะไรล่อมาดิ มามันชอบอะไรอ่ะ
แล้วเห็นได้ที่ไหน
สมมติว่าตอนนี้